ใครครับ
มีอะไรกินมั้ง
เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยวลุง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 อยู่ตาปะเนี่ย
มีอะไรกูกินมั้ง
เดี๋ยวนะ
กูหิว
ตาเป็นใครเนี่ย
กูหิว
ตา ลุงหิวอะไร ผมไม่มีอะไรให้กินหรอกผมมาตัวเปล่า
อะไรกูกินมั้ง มาดูเปล่าเหรอ
ตาผมพูดดีๆนะผม
มึงรู้ใช่ไหม มึงต้องมีของมาให้กูกิน
ออกไปซะ
มีของแบบนี้ได้อย่างไร
ออกไปซะ ถอยละ มันถอยละ มันเจอสิ่งนี้มันถอยละ มันถอยละ นะ อย่าทะลึ่ง สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักกันทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V สอง นะพี่ๆนะวันนี้ทุกคนผมเนี่ย เดินทางเข้ามานะในป่าลึก แล้วก็ตอนนี้ทุกคนที่ผม เดินมาในป่านี้สิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกคือน้ำป่านะครับ ที่ไหลมานะตามนะร่องน้ำในป่านี้เลยพี่ๆนะจะเป็นออก สีขาวๆขุ่นๆพี่นะเดี๋ยวให้ดูนะร่องน้ำ ซึ่งวันนี้ผม มาในป่าแห่งนี้นะเพื่อจะมา นั่งห้างนะผม เคยเข้ามากับ น้องอ๋อมครั้งหนึ่งแต่ว่า ไม่ทันได้นั่งพี่ๆนะน้องขึ้นไม่ได้ นะผมเลยต้อง พาน้องออกมานั่งจุดอื่นนะครับ นี่คือน้ำ ในป่าพี่ๆนะ วันนี้ผมก็เลยกลับมาอีกครั้งนะเหมือนกับมาแก้ตัวว่าจะมานั่งห้างนี้ให้ได้นะครับ เดินมันทางมาคนเดียวนะตอนแรกก็ชวนน้องอ๋อมแล้วน้องอ๋อมบอกว่าให้ผมมาคนเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาด้วยแล้วแบบจะเป็นภาระจะลำบากเงี้ย ในการขึ้นห้าง ผมก็เลยบอกว่าอ่างั้นก็ตามใจนะถ้า อ่าครั้งหน้าอยากมาผมค่อยพาน้องมานะ ซึ่งผมมาวันนี้พี่ๆสาเหตุ นะที่ผมต้องนั่งห้างเพราะว่าตอนนี้ อ่าหลายคนคงได้ดูคลิปแล้วเกี่ยวกับ ไอ้กองกอยหรือ อ่าพวกเสือสมิงต่างๆที่กำลังเฮ้ยอะไรวะ ทุกคน ผมเจออะไรไม่รู้แดงๆไหมพี่ กระชายเหรอมันใหญ่มากอุ้ยไหลหัวเลยพี่ดูดิ มองมาคือเห็นชัดเจนเลยนะพี่พี่ อืมกระชายป่า ไหลหัวทุกคนดูดิแดงๆนะ มองมาคือตกใจคิดว่าอะไรพี่พี่นะเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดู นะทุกคนดูนะ เป็นกระชายนะพี่พี่ ผมคิดว่าหัวอะไรแดงๆวะ นะ โอ้ตรงนี้เป็นดงกระชายก็ว่าได้นะ เยอะมากเลยพี่ อืมใบหอมมากนะ เจริญดีมากเลย นะ เห็น ตรงนี้เหมือนมีการย่ำเท้านะ รอยเย็บรอยย่ำนะทุกคน ไป เดี๋ยวเอาเป็นว่า เราเดินทางเลยดีกว่าครับทุกคนนะ ไม่เสียเวลาแล้วนี่จะเป็นร่องทางเดินเล็กๆแบบนี้นะ เรียกว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติก็ว่าได้ เหมือนมีการตั้งแคมป์ตรงนี้นะทุกคน เนาะ อากาศก็ผมก็ ปรับสภาพไม่ทันแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวแดดนะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน ไม่รู้ผมจะโชคดีเจอเห็ดโคนสักหมู่หรือเปล่านะ เห็ดพวกนี้กินได้นะเอาไปทำแกงผัดเผ็ดหรือว่าเป็น ผัดน้ำมันหอยพี่นะเยอะมากเลย นู่น นู่นเพียบเลยนะสามารถ ทำแกงได้พี่อร่อยด้วยนะ ผมกำลังหามองห้างนะ ผมรู้สึกว่าผมมาถึง จุดที่เป็นห้างแล้วแหละนะ แต่ ยังไม่เจอนะพี่ ที่เห็นตรงนี้คือร่องน้ำนะครับ แล้วก็หลุมปริศนานะ ผมไม่รู้ว่าหลุมอะไรนะทุกคน กว้างมากไปป่าเนี่ยเจอหลุมแบบพวกนี้บ่อยมาก ไม่รู้ว่าเป็นหลุมเผาถ่านโบราณหรือเปล่าหรือ เป็น หลุมแบบเกิดขึ้นในธรรมชาติพวกจอมปลวกยักษ์หรือเปล่าแล้วมันถล่มไปนะพี่ๆนะ หรืออาจจะเป็นการสร้างขึ้นมาของมนุษย์ก็ได้นะ ด้านล่างจะเป็นร่องห้วยนะ ไปที่ป่า แล้วก็อีกอย่างไม่รู้ว่า เฮ้ยพี่ผมเจอแล้วพี่ นู่นไง ผมเดินเลยมานะ นั่นห้าง ไม่รู้ว่ายังใช้งานได้หรือเปล่านะ เสียงนกในป่าร้องเจี๊ยวจ้าวมากเลยนะ <coughs> สภาพห้างก็ประมาณนี้นะพี่ ไป เดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นไปข้างบนกันนะพี่ดูว่ามันยัง โอ้แข็งแรงหรือเปล่านะ จะพังหรือเปล่าทุกคน ผมขออนุญาตขึ้นมาบนห้างก่อนนะพี่ๆนะ ก็ยังพอแข็งแรงอยู่พี่ เกี่ยวเชือก โอ้ย ยังพอ ยังพอขึ้นมานั่งได้ทุกคนนะแต่ว่า ดีแล้วน้องอ๋องไม่มานะทุกคนไม่งั้นผมบอกเลยว่า นั่งไปมีเสียวไปนะนั่งคนเดียวนะเนี่ยระแวงพี่ ผมไม่แน่ใจว่าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนรู้หรือเปล่าว่าเป็นห้างของใครนะ ถ้าคลิปนี้เจ้าของห้างเจอก็ขออนุญาตด้วยนะ ขอขึ้นมานั่ง นะวันนี้ ฟ้ามืดขึ้นอีกแล้วโอ้ ผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยพี่ นะวังเวงน่ากลัวนะ โอเคก็ถือว่า ยังแข็งแรงยังพอนั่งได้ไหมพี่ แล้วต้นหนามเนี่ยจับไปเนี่ยมีร้องไหมพี่ มีแต่หนาม ต้องขยับตัวเบามากนะ กลัวว่า กลัวว่าจะไม้จะหักเอาทุกคน นั่งห่างช่วงฝนหน้าฝนเนี่ย นะมีเรื่อง เสียงอะไรอยู่ด้านล่าง นั่งดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะพี่ๆมาดูว่าจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าวันนี้นะ ที่ผมเข้ามาวันนี้นะ คือผมก็อยากจะเจอ สิ่งลี้ลับมันแปลกๆนะพี่ เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะอยากจะเจอเหมือนผมนะ แต่ก็ดีที่ว่าผมเนี่ยอยู่บนห้างตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยมากๆทุกคน ปลอดภัยจากสัตว์ที่มัน อันตรายอยู่ตาม ตามพื้นนะพี่ๆนะ มีการเหยียบไม้ไผ่ดังออกมา พี่ๆเหมือนมีคน เดินมานะทุกคน แต่ผมหาไม่เจอนะพี่ นะพยายามมองที่ร่องห้วย ได้ยินไหม
หิว
ใครครับ
มีอะไรกินมั้ง
เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยวลุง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 อยู่ตาปะเนี่ย
มีอะไรกูกินมั้ง
เดี๋ยวนะ
กูหิว
ตาเป็นใครเนี่ย
กูหิว
ตา ลุงหิวอะไรผมไม่มีอะไรให้กินหรอกผมมาตัวเปล่า
อะไรกูกินมั้ง มาดูเปล่าเหรอ
ใช่แล้วตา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 เป็นใครครับเนี่ย มาจากไหน
อยู่ในป่านี่แหละ มีที่อยู่
อยู่ในป่าแล้วอยู่ยังไงกินยังไงอะอยู่ในป่า
หากินของป่าไปเรื่อยๆ
แล้วมาที่นี่ทำไมอะผมไม่มีอะไรให้กิน
ได้กิน ควันไฟ
อืมได้กินควันไฟ
มีอะไรกินมั่ง
ไม่มีหรอกครับตาผมมาเดินป่า
กูขอมึงดีๆมีอะไรกูกินมั่ง
อะไรวะ ก็บอกผมบอกผมไม่มีไงแล้วจะให้ผมเอาที่ไหนให้กินล่ะ
ไม่เอามึงมาตัวเปล่า ที่อยู่อย่างไร
ผมก็มาหาของป่าเหมือนกัน
กูไม่เชื่อมึง
ตาผมพูดดีๆนะผม
มึงรู้ใช่ไหม มึงต้องมีของมาให้กูกิน
ผมไม่รู้ครับผมมานี่ครั้งแรกเหมือนกัน
ลงมาให้กูขึ้นไปข้างบนด้วย
ตาผมผมผมว่าตาไม่ต้องขึ้นมาหรอกนะ
กูจะขึ้นไปอยู่กับมึง
ไม่เป็นไรผมผมไม่ได้เหงาไม่ต้องขึ้นมา อย่านะตา
ลงมากูขึ้นไปดี
เดี๋ยวก็รู้นะถ้าผมทำสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยตาจะรู้นะว่าผมอะนะผมไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะ อย่าให้ผมต้องเอาจริงนะตานะ
เอาของให้กูกินดี กูขอมึงดีๆ ก่อนที่มึงจะไม่ได้ออกจากที่นี่
ทำไมต้องขู่อะตา นะ
กู มาบอกมึงให้ระวังตัวไว้ โอ้โอ้
ตากลับไปเถอะผมไม่มีอะไรให้กินหรอกนะผมไม่อยากจะ
เอามา
ทำร้ายนะไม่อยากทำร้ายตานะครับ
เอาของมาให้กูกิน
ก็ผมบอกผมไม่มีของอะไรให้กินจะอะไรให้กินล่ะ
ก่อน มึงทำไม เป็นคนที่ไม่มีจิตใจงามเลย
เอาว่ากูอีก แล้ว
มีคนผ่านไปผ่านมา น่าจะให้ของเขาไปหน่อย
แสดงว่าตานี่ก็เล่ร่อนขอของคนอื่นกินใช่ไหมเนี่ย
อุตส่าห์ขอดีๆแล้ว ก็ยังไม่ได้
ตาตากลับไปกลับไปผมไม่มีอะไรให้กินกลับไป
เออ เออ
เฮ้ย
ทางขึ้นยังไง
ทุกคนถ้ายังไม่กลับนะผมเดี๋ยวเอากำไร ท่านเท้าให้มันละ นะกลับไป
คืออะไร พูดถึงอะไร
ตาออกจากจุดนี้ไปซะ ออกไป
อะไรนะ
นะถ้ายังถ้ายังไม่ออกไป ถ้ายังไม่ออกไป ผม จะไม่ปราณีนะ ออกไปซะ
มีของแบบนี้ได้อย่างไร
ออกไปซะ กำไรกำจัดสิ่งชั่วร้ายทุกอย่างนะ ของท่านเท้ากับท่านนาคานะพี่พี่
อืม
มันถอยละมันถอยละมันเจอสิ่งนี้มันถอยละ มันถอยละนะอย่าทะลึ่ง กับผม ผมก็มีของดีพอสมควรที่ติดตัวมานะ ไป
อ่า
เริ่มแปลงกายแล้ว เริ่มแปลงกายแล้วนะเริ่มเผยท่าแท้ออกมาแล้ว
มึงเสร็จกู
มึงขึ้นมาให้ได้ดิ
อ่า มึง ไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ เออ
มึงอยากเจอดีมึงขึ้นมา
เออ
มึงขึ้นมา
เออ เอาไปก่อน กูจะกลับมา ตอนนี้มึง ไม่มีอะไรช่วยเหลือมึง
มันถอยนะมันเจอสิ่งนี้มันถอยนะพี่นะ
เออ
ก้าวร้าวนะก้าวร้าวผิดที่นะ ไป
เออ
กูยังไว้ชีวิตมึงนะ สมิงเจ้าเล่ห์นะ คน ไปละ มันต้องมีเรื่องแบบนี้นะในป่าแบบนี้นะเป็นปกติแต่ ใครหลงกลเนี่ยบอกเลยว่าพวกมันฉลาดมากมีคนเป็นคนแก่บ้างเป็นผู้หญิงบ้างนะให้เราเห็นใจ พอเราพลาดมันจะตะครุบเราทันทีพี่ๆนะไอ้พวกนี้ อันดับแรกคือของดีต้องมีไว้ก่อนนะทุกคนนะ ผมพกไว้นะนี่ผมยังไม่เอาแก้วขนเหล็กออกมานะผมบอกเลย นี่แค่แค่นี้มันก็หนาวแล้วนะไอ้พวกนี้จะ ไอ้พวกสิ่งชั่วร้ายจะรู้ดีว่าฤทธิ์เดชของมันเป็นยังไงนะพี่ๆโอเค นั่งห้างต่อ หรือจะกลับ นะครับ วันนี้ได้เห็นละพี่พี เอฟ ซี ได้เห็นละสิ่งลี้ลับในป่านะครับนะบนห้างแห่งนี้นะพี่ๆโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่นะ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณา ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็ให้อะไรหลายๆอย่างนะครับพี่ๆไป กลับกันดีกว่า